อ่ะ
สวัสดีครับ เอ่อ
แล้วไงต่อ
วันนี้ผมจะมารีวิว animalcrossing ครับ
ครับ
เอ่อ ทำไมเหรอครับ
ปิดรั้วครับ
คุณพ่อ
ครับอ่ะดีๆพูดต่อเลยครับ
เอ่อ เอ่อ
เราจะไปตกปลากันครับ
ทำไมบ้านคุณพ่อเป็นสีแบบนั้นน่ะ
คุณว่าเปลี่ยนสีครับใช่ป่ะ
โอเค สวย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นฟอสซิล
เราต้องเก็บไหม
ต้อง โอเค โอเค ได้เวลาไปต่อแล้ว ยูฮู
ไปไหนต่อครับ
ไปข้ามสะพานเลยครับ
ข้ามสะพานแล้วครับ
ก็มา เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไร
อืม
อืม ดวงใจของพ่อ
อ่ะตามใจคุณพ่อ
เออ เออเออ ตกมาแล้ว
ตกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไปไปแล้วปลาหนีแล้ว
ต้องไปที่อื่น ถูกต้องแล้วครับ เห็นแล้วค่ะ ไม่มีปลาเครื่อง มาครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ ปลาโจ้
อืม
<laughs>
ใช่เหรอ ใช่ปลาโจ้
โอเค ได้ปลาแล้วคราวนี้ แล้วต่อไปก็ออกจากสะพาน บายบายโจโจ้ มารู้จักจาก มาเอาเครื่องบีวี
เฮ้ย unclejo โจ้สิไม่ใช่ Uncle บีบี
มารู้จักเอาเครื่องโจโจ้
Uncle โจโจ้ทำอะไรครับ
กำลังตกปลา
นี่มันอะไรครับ
ได้อัปตปุต เป็นปลาหมึก
สควิด อันนี้สควิด
ชื่อปลาหมึก
เอออันนี้ชื่อสควิด
อ๋อ ตอนนี้กำลังจับ จับแมลง อ้าว แล้วทำไมมีเสียงเรา เยอะ ฮะ ฮะ เฮ้ย
ต้องเก็บไหมครับ
เฮ้ย อ้าว ได้ฟอสซิลเหมือนเดิม ได้ฟอสซิลเหมือนเดิมคุณพ่อ อ่า จะไปไหนเนี่ย เฮ้ย จะไปไหน จะไปไหน
จะไปตกปลาไงครับ
โอเค เดี๋ยวจะคอยดู
จับผีเสื้อก่อนได้ไหม
ได้
ชิบ <laughs> ต้องเรียนแบบ
ได้มันเหมือนกันแล้วมันก็จริง
เฮ้ยเห็นเปล่าเมื่อกี้
เห็น
เห็นอะไร
ลูกโป่งไง
ไหนลูกโป่ง
ปูด เมื่อกี้ไม่เห็นลูกโป่งนะ
ไหน
โอเคอะ
ดูจากเพื่อนหน่อยเพื่อนเป็นยังไง
โอเค ได้เลย
เอ้าเพื่อนไฮคิว
โอ้ ย
มาลองใส่กันดูไหมครับ
พ่อบอลหมหนูพูดเสียงดังอ่ะ
ลองใส่ชุดดูไหม
มันเสียงดังขึ้นเลย เฮ้ย
เทเปล่า
เธอเธอตาตีตาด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 ีตา
เอาไหม
อีกใช่อีฟอ คุณพ่อ
ครับ
อืมคุณพ่อ คุณพ่อ
ครับ
พ่อเดี๋ยวพ่อดูตรงนั้นนะ ดู ดูน้ำตรงนั้นนะ คุณพ่อ ตกแล้วตกแล้ว ดาวตกดาวขึ้นดาวตกดาวขึ้น
เฮ้ย
ดาวตก
นี่มันปลาอะไรเนี่ย ฮะอันนี้เรียกปลาอะไร
ก้อนหิน
นะ
เรียกว่าปลาก้อนหิน เมื่อกี้เห็นตัวสัตว์ประหลาด บ่ต้องทำ ทำการทำ ปิกาจู โปเกมอน
Very good อ่ะ
ไอ้ไฟเดฟอ
Very good ยัง
อีกก็หนูหนูนี่ไร ชอบผีผู้เหลวแล้วหลอดไฟ วิโต
เอ้าไม่เห็นบรรยายให้คุณพ่อเลย เออบรรยายให้หน่อย เอาพูดให้รู้เรื่องสิ เนี่ย
ฉันไม่รู้เรื่องอะไร
ต่อมาดีๆทำอะไรครับตกปลาตัว ใหญ่
ได้อัพตะปุด
เอ้ยสควิด อ่ะเต็มละเราต้องไปขายหนึ่งรอบ
โอเคบ๊ายบาย ขอนอนกันนะ
เฮ้ย
โบ
หืม
เสียง เสียงมันเข้ามาใน ในจอ ใน Animal Crossing เอ๊ะ โบทำไมมีเสียงเราเยอะ อะ Animal Crossing กำลังตกปลา ปลาตาย จุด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 
ไม่ไปจับปลาให้คุณพ่อแล้วเหรอ
โดลาจุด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 โดลา
ไปจับปลาให้คุณพ่อก่อน
เซบิโดเซบิเซบิโนเซบิ
ไปจับปลาให้คุณพ่อก่อน
ก็ปลาให้มันว่ายหนีไปเลย
อ้าว ให้ปลาว่ายหนีไปเลยเหรอ
ปากกาปากกาปิกาโปไฟ อันนั้นมันมีนะโปไฟ อาราเบล ปิกาจู ปลาฟา อิลลาฟา
จะไปไหนเนี่ย
อ๋อจะไปวาง โอ้โห
ไปวางอะไร
เจอเอ่ม นี่คุณพ่อทำไมได้ไมโครโฟนสองอันน่ะ
ก็มีคนเขาให้คุณพ่อมา อ้าว จะเอาอะไรมาวาง
บอยหนูขออะไร เอา
เอาอะไร หนูจะย้ายไปไหน ไม่ต้องย้ายแล้ว
ว่า
พอแล้ว
ตรงนี้ไม่ควรเอามาวางตรงตัวอี้นะ ควรเอาวางตรงนี้ ก็แล้วกัน
พอแล้ว
นี่หนูทำห้องสวยไหม
สวยครับ
นี่ เล่นเกมดีกว่า
พอแล้ว พอแล้ว ไปตกปลาคุณพ่อกันสามตัวไป
ไปเลย
โอเคไหม
ไปหนูขอทำบ้านให้มันสวยๆก่อนนะ
ทำอะไร ทำอะไรครับ
นั่ง
นั่งทำอะไรครับ
นั่งอึ
เฮ้ย นั่งเออไม่ไปห้องน้ำ อันนี้นั่งดูรถไฟ
ฮะ
นี่นั่งดูรถไฟใช่ไหม
ฮะ
นี่นั่งดูรถไฟใช่ไหม ไปไหนเนี่ย
ก็จะมาห้องน้ำไง
เฮ้ย ห้องน้ำอะไรปลูกปลูกผักเต็มเลย <laughs> โอเคยัง ซื้อเสร็จยัง ซื้อเสร็จยังครับ
ยัง ยังยังยัง ยำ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 
อ้าวไป ไม่ต้องเก็บ จะไปไหน เอา เอา เอาลงที่เดิม
เอาไปวางข้างนอก ให้มันช่วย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  เอ๊ะนั่นเพลงอะไรเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อนี่เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้คุณพ่อไม่ได้ยิน อ่าดีๆบอก
โลกผมวิบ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  อีผมวิบฮิบฮิบฮิบ
อ่ะไป
Oh, okay. Goodbye now. Goodbye now. Goodbye, M P one. I see you. Goodbye now. Goodbye, M P one. Bye bye, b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 ye bye. Bye. Bye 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 bye. Bye bye bye. Bye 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 bye.
ตกปลาตกได้ไหม
สี่
แล้ว
เอาพ่อเป็นสร้าง สร้างร้านขายของใหม่เหรอ
ใช่ เนี่ยเอาของไปขายแล้วต้องบ๊ายบายไปก่อน แล้วรีวิวหน่อย เอาของไปขายครับ เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับคลิปนี้ครับ
เอาเอาเสื้อมาขายทำไมล่ะครับ
เฮ้ย เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วก็ต้องขอบายไปก่อน อ่ะบอกด้วย บอกด้วย
เอ่อ โอเค บ๊ายบายก่อนนะครับ
เดี๋ยวดิ
ขอไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวดิ เอาเงิน เดี๋ยวเราเอาเงินไปฝากธนาคารก่อนครับ
โอเค
บอกด้วยดิ
เอาเอาเรื่องไปเก็บธนาธนาคารก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มาถึงนกแล้วครับ เอาละเข้าได้ มามืดมากเลยนะครับ ในนี้เขาทำความสะอาดเยอะครับ เฮ้ย เฮ้ย หมา นั่นมันมีหมาด้วย มีละคูนตัวหนึ่งด้วย ละคูน
หมาตัวหนึ่งและคุณตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ ติวติวติว ติว ติวติวดาบิดา อันนี้นโฟอันนี้ไฟ อันนี้ไฟ ใช่เลย อันโฟ เอาไปได้แล้ว ทำอะไรกันพ่อ พ่อขอลงได้บ้าง